เธอดูนะ เธอฉันจะทาให้ดู ฉันจะทาให้ดูนี่หนึ่งสองสามเธอตัวนี้นะครับ อยากให้ทุกคนกดมากๆเลย นะสองขวด
พี่เคนยอดปังมากครับยอดปังมากตอนนี้
ดีใช่ไหม ไปเลยเธอ วันนี้ขอร้อยยี่
ขายเลยครับพี่ขายเลยขายเลยขายเลย
มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวกูทายันไข่เลย มาเร็วเธอสองขวดเร็วสองขวดสองขวดห้าพันแล้วนะเอ
ปังมากพี่แล้วไปเลยไปเลยขายเลย
อเธอเธอเร็วเธอ
สามนาทีสามนาที
มาเร็วทีละเอ
พี่เจนนะเซรั่มนะ
อ กูจะร้องไห้แล้ว
นะ
เออเออกดก่อนกดก่อนโอ้กูนึกอะไรไม่ออกแล้วเพื่อลูกเธอนี่คือโตครับเออ โอ้ยตายแล้ว
เซรั่ม
สี่สี่หมื่นบ้านมาเร็วคนละสองขวดเธอเออ
เจนนะ
ตัวนี้กัน
พี่เจน
เออ
เซรั่มทองคำ
เร็วกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกดเธอวันนี้ขอไหว้แล้ว
หนูขอเถอะ
เอา มาเร็วลูก
ซื้อซุปเปอร์ยูซื้อของพี่เจนเลย
ทาเลย ทาเลยกูทาทาหมดเลยเลยทาหมดเลย
ตอนนี้ช่วยพี่เจนเต็มที่เลย
ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยทุกคนคนละขวดคนละคนละห้าเซตกราบแล้วนะวันนี้นะเออเร็ว
นะ เซรั่มทองคำ
ช่วยกันทาช่วยกันทาเร็วเธอสองขวดขอคนละห้าเซตเร็วมาเร็วกำลังใจ จากใครเนาะขอเป็นทานให้ฉันได้ไหมช่วยกันหน่อยนะ
กดเร็วกดเร็ว พี่เจนทาได้อีกทาได้อีก
ทาได้อีกเออกูทาทั้งขวดเลยกูทาทั้งขวดเลยมาเร็ว
มาแล้วพี่ตะกร้ามาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วสองเก้าเก้าเร็วมือกูสั่นไปหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
กดเลย
มาเร็ว
ผมมาดิ
มาพี่บูมมาเร็ว
กดเลยกด
เออ
ผมมาดิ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 
เอ้ย บูม บูม
เอาหน้ามาเอาหน้ามาเอาหน้ามา
มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ว้าย บูม
เอา
เอ้ยทาแล้วหน้าใสเธอ
เทไม่ออกเทไม่ออก
เออช่วยกันหน่อยเร็วมาเร็วโอ้ยเป็นบุญกุศลของข้าพเจ้ามาเร็ว
กัน
มาเร็ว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 เธอสี่หมื่นบ้าน
ช้าให้ งานค่ะงาน
สี่หมื่นบ้านเร็ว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 สี่หมื่นบ้านเธอช่วยกันหน่อยเซรั่ม
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทุกคนเป็นเซรั่มทองคำถ้าคุณอยากรู้ว่าด้านในมีทองจริงหรือเปล่าคุณต้องกดนะทุกคนกดให้เขาหน่อยนะ
ใช่ ใช่ เหลือเออ เหลือเวลากี่นาทีวะเนี่ยโอ้ยอีกสองนาทีเธอ
ช่วยเขาหน่อยนะ
ขอกดละใครกดแล้วกดอีกใครมีที่บ้านแล้วสิบขวด
กดนะ นะ
คนละเธอเหลืออีกสองนาทีเธอคนละสองเซตคนละสองเซตคนละสองเซตเร็วเร็ว
รักพี่เจนรักพี่เจนรักพี่เจน
กดเลย กดเลย
รักพี่เจน
กดเลย
รักพี่เจน
เออเออช่วยหน่อยแล้วนะขอสองขวดเลยเธอพรุ่งนี้เช้าเจอในทีวีขวดละร้อยเก้าเก้าเลยนะสองขวดสามเก้าแปดเลยนะ
กดนะ
เออวันนี้กดก่อนนะ
กดนะกดนะ
เออฉันขอละฉันขอละเร็วเร็วอ้า อ้าไปอีก
มาไหม
ไปอีก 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 สองขวดสองขวดสองเก้าเก้าช่วยหน่อยถือว่าแม่ตาเออมาเร็วเธออีกสองขวดทาแล้วหน้าไม่เหี่ยวเธอทาก่อนนอนทาก่อนนอนถ้าแพ้คืนเงินแพ้คืนเงินวันนี้ไม่ต้องห่วงฉันโรงงานดูแลเจนนี่หมดเร็วเธอกดหน่อยวันนี้ขอเมตตาพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยนะครับกราบเลยนะครับวันนี้กราบแบบเบญจาคประดิษฐ์เลยนะครับมาเร็วลูกกดกดกดอ่ะมาเฮ้ยกูเหลือเวลากี่นาทีนะหนึ่งนาทีใช่ไหมสมมุติกูอยู่ในทีวีเทปห้าสี่สามสองทุกคนนี่คือโกคาเวคอนเซนเตเซรั่มนะครับตัวนี้ไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะครับผสมทองคำยี่สิบสี่เคนะครับทาก่อนนอนทุกวันนะครับหน้าไม่เหี่ยวนะครับตัวนี้นะครับลดรอยริ้วริ้วเรือนนะครับโบทงโบทองไม่ต้องทานะครับตัวนี้ทาเลยครับใครแพ้คืนเงินนะครับตัวนี้สองขวดนะครับใช้ได้สิบเดือนขวดละร้อยมลขวดละร้อยมลขวดละร้อยมลกดใจกันไปกดใจกันเลยเร็วเร็วสองขวดสองขวดเอ้ยเอ้ยกดใจกันกดใจกันเลยกดใจกันเลยเร็วเร็วเร็วมันทาได้เธอมันทาได้ทั้งตัวเธอมันทาได้ทั้งตัวเธอมันทาได้หมด มันทาได้หมดเลยเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเธอกดเร็วเร็วขอละกูขอละ มาเร็วทาได้ทั้งตัวเลยทาได้หมดเลยทาเลยทาเลยทาเลยเอ้ย สองขวดสองขวดสองเก้าเก้าไหวแล้วก็เธอ เอออย่าท้าพระกวาโยโซพระกวากด มาเร็ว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 เร็วกดใจกันเร็วลูกสองขวดพรุ่งนี้เช้าเจอเลยนะขออนุญาตนะไทยรัฐนะครับสามเก้าเก้าแน่นอนนะครับห้าเก้าเก้าแน่นอนสามขวดนะค่าส่งอีกร้อยหนึ่งนะแต่วันนี้ครับเหลือขวดหนึ่งไม่ถึงร้อยห้าสิบบาท
นี่ครับสองขวดเลยนะสองขวดเลยสองขวดสองขวด
เร็วเร็วสองขวดเลยแม่สองขวดเลยแม่กดจ่ายเงินเลยกดจ่ายเงินเลยกดจ่ายเงินเลยเฮ้ยกูเหลือเวลาสามสิบวิไหมทุกคนนี่คือพวกเขาเวียคอนเสิร์ตเซรั่มนะครับตัวนี้ทาก่อนนอนทุกวันนะครับตัวนี้ไข่ปลาคาเวียร์สีดำผสมนะผสมราคาที่ยี่สิบเชียร์จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับตัวนี้สองขวดนะครับทาได้สิบเดือนนะครับทาก่อนนอนทุกวันนะครับสองขวดครับปกติครับสามเก้าแปดครับวันนี้เหลือแค่สองร้อยเก้าเก้าครับกดครับกดครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย หยุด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 ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังก็แล้วก็แล้วก็แล้วสองขวดแล้วสองขวดสองเก้าเก้าก็แล้วก็แล้วก็ใจเงินได้เลยเอ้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 ยมาเร็วเร็วเร็วคอนิจิก็ได้ อ๋อ อ๋ออีกสี่สิบสี่วิสี่สิบสี่วิกูก็มีค่านะมาเร็วทุกคนเทปห้าสี่สามสองสวัสดีครับผมเชนธนาไตรฉันนะครับวันนี้นะครับมาเสนอคอลลาจิคอลลาเจนนะครับปกติหนึ่งเดือนสามเก้าเก้านะครับชงแล้วใสไม่สีไม่มีน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็ได้ปากแก้วแรกของวันนะครับตัวทุกคนจะไม่ปวดเมื่อยนะครับเดินเหินสะดวกอุ้มลูกอุ้มหลานนะครับหนึ่งห่อกินได้หนึ่งเดือนครับสามเก้าเก้าพรุ่งนี้เช้าครับตอนนี้ชนเลยครับเหลือแค่สามร้อยสามสิบสามบาทกดจ่ายเงินได้เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กดเลย
สองเก้าเก้าสอง
มาเร็วสองขวดสองเก้าเก้าสองขวดสองเก้าเก้าเร็วเซ
อย่าดูเฉยๆอย่าดูเฉย
รั่มเซ รั่มใครกดไปนะขอให้ร่ำขอให้รวยใครกดไปขอให้สวยพันปีตะลึงตึงตึงขอให้ผัวรักผัวหลงเดินไปคนก็เหลียวมองสองขวดตัวนี้ทาก่อนนอนทุกวันหน้าไม่เหี่ยวหน้าไม่ย่นหน้าตึงตัวนี้แพ้คืนเงินสองขวดนะเจ้านาย กดจ่ายเงินในหัวครับในในหัวในหัวหวังว่านะกดเลยในหัวเร็วเร็วเฝ้าเฝ้าครับครับครับขจายว้อยว้อยครับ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 ขจายว้อยว้อยเฝ้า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 ในหัวกดนะในหัวนะสองวิสุดท้ายไปเร็วสองขวดเลือกแข สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทขอบคุณจ้า
อย่าทุกวินาทีมีค่า
เออเออกดเลยกดจ่ายเงินได้เลยเร็วไปมาเร็วเธอสองขวดสองขวดเร็วสองร้อยเก้าเก้ากดเธอดวงใจกดได้ฟังเพลง
พี่หนักกว่ามดนวัด
เอากดแล้วกดแล้ว
กดเร็ว
ทุกเวลามีค่า
สองขวดเร็วเธอสองขวดสิบวิสุดท้ายเธอกดหน่อยเร็วใครกดกดไปขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้แฟนสวยขอให้แฟนหล่อไปเร็ววันนี้นะครับกดกันเลยนะเธอนะไปเร็ววันนี้สองขวดครับใช้ได้สิบเดือนเลยพรุ่งนี้เช้าตื่นมานะเธอเจอแน่นอนขวดร้อยเก้าเก้าสองขวดสามเก้าแปดกดจ่ายเงินตอนนี้เหลือแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกดเธอ
เก้า
อย่าหยุดอย่าหยุด
อ๋อกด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 ห้าสี่สามสองสวัสดีครับผมเชนธนาไตรฉัตรนะครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับวันนี้ยินดีกับทุกคนนะครับที่เปิดมาเจอนะครับวันนี้สองขวดนะครับใช้ได้สิบเดือนนะครับปกติขวดร้อยเก้าเก้านะครับสองขวดสามเก้าแปดครับวันนี้สองขวดเหลือสองเก้าเก้าจะส่งฟรีกดจ่ายเงินได้เลยแม่ฉันต้องได้ใช้เซรั่มแม่ฉันต้องได้ใช้เซรั่มกดจ่ายเงินได้เลยทุกคนนี่ขวดใหญ่เลยนะนี่ขวดใหญ่
กดไม่ทันนอนไม่หลับ สองขวดสองขวดเร็ว
ฉัน
ขวดใหญ่เลยนะสองขวดเลยนะสองขวดเลยนะ
นี่ ทุกคนนี่เรื่องจริงเลยนะนี่เชนวิลเลียมนะขวดใหญ่ขวดใหญ่เลยขวดใหญ่บักคักเลยบางจนมิดซีรีส์หำใหญ่เลยไปเร็ววันนี้หนึ่งขวดนะครับร้อย มิลลิลิตร ขวดละร้อยเก้าเก้าสองขวดสองเก้าแปดวันนี้กดอ่ะสามเก้าแปดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกดจ่ายเงินได้เลยจ้ะแม
อย่าห่ยุดอย่าหยุดพี่เจทุกเวลามีค่า
ไปเร็วกดเธอดวงใจก็ได้ฟังเพลงดีกว่าเธอเร็วเร็วเร็วสองขวดมีฮาลาด้วยนะนี่วันนี้นะครับสองขวดนะเธอกดไปเร็วลูกสามเก้าแปดนะครับเหลือสองเก้าเก้าทาก่อนนอนทุกวันนะเธอน่าจะเด้งเต่งตึงเลยเลยเร็วแม่วันนี้กราบละขอเมตตาหน่อยนะถือว่าทำบุญก็ได้ครับ
คนดูสามแสนกว่าแล้ว พี่ ตอนที่พี่นั่งตรงนั้นพี่นิ่งมากเลย
ใช่
เครียดมาก
พี่ว่าเจ้าที่น่าจะเข้าพี่อะนะ
เครียดเขาเครียดอยู่
วันนี้ขอเมตตาถือว่าทำบุญทำทานก็ได้ถ้าวัดชื่ออามาโดวันนี้ถือว่าเปลี่ยนกระเบื้องวัดนะครับวันนี้กราบเมตตาพ่อแม่นะน้องสู้มาสิบเอ็ดเดือนแล้วน้องลืมไปแล้วว่าน้องนอนเต็มอิ่มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วันนี้ขอเมตตาแฟนๆบ้านพี่ยูพี่เจนนี่นะครับเผื่อว่าพรุ่งนี้น้องได้นอนลึกขึ้นนานขึ้นหน่อยนะวันนี้โอ้ยขอบคุณครับมีคนกดสติ๊กเกอร์ให้นะครับไปเร็วกดจ่ายเงินได้เลยสองขวดเร็ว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 ไปเลยกดเลยกดเลยเอาอีกเอาอีกเธอสี่หมื่นบาทไปเร็วกราบเลยกดเธอสองขวดสิบเดือนเธอตัวนี้เธอหาซื้อไม่ได้แล้วไม่ค่อยมีตังค์ไปออกทีวีครับวันนี้ต้องอาศัยนี่ครับช่องผู้มากบารมีนะครับน้องยิวน้องเจนนี่วันนี้เมตตาน้องหน่อยนะกราบเธอกราบเธอทุกคนใครเกิดทันไนทูไม่เด็กแล้ววันนี้เมตตาพี่หน่อยนะเพราะรักฉันการันตีช่วยเอาใจดวงนี้ไปหน่อยอย่าไปคอยคอยคอยคงไม่ดีมีฟอร์มแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะอีกเวลาเท่านั้นทีมารักษามารักษาออกมา ต้องไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช่กูลืมเนื้อแล้วกูลืมยี่สิบปีแล้วไปเร็วสองขวดจ่ายแค่สองเอาเก้าเอาเฮ้ยตะกร้ามาสองขวดสองเก้าเก้าเร็วลูกพ่อแม่จ๋าพ่อแม่โอ้โหเออเอาบิวกูตึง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 มาจ้าเร็วสองขวดสองเก้าเก้าช่วยกันหน่อยเร็วใครเข้ามาใครเพิ่งเข้ามาใครลุกขึ้นมาฉี่นะครับหลับไปแล้วลุกขึ้นมาฉี่กดจ่ายเงินได้เลยไม่ต้องกังวลกดไปทางไปเธอยังมีเวลานะครับวันนี้ช่วยกันหน่อยนะเธอสองขวดนะครับสองขวดละกาบละกาบแล้วเร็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 วป้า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 เข้าใจไว้โว้ยชำระเงินด้วยนะเธอเก็บปลายทางมันก็ได้วันนี้อยู่ในวินาทีประวัติศาสตร์นะครับสัญญาเลยคือบนเจ้าที่ไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าได้ขึ้นไลฟ์เนี่ยจะอยู่ถึงเช้าแล้วเดี๋ยวเนี่ยก็จะไปตักบาตรนะครับให้เจ้าที่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยนอนพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอเมตตาหน่อยมีหมดไหมลูกเอาให้หมดเลยลูกสองขวดจากราคาสามเก้าเก้านะครับวันนี้สองขวดเหลือสองเก้าเก้านะพ่อนะแม่นะดวงเมตตาหนูหน่อยนะโอ้ยฮะ
โอ้เพลงอีกแล้วเพลงมาอีกแล้วเพลง
ความรักความเมตตา
เพลงมาอีกแล้ว
ผิวพาโกเซรั่มสองขวดสองเก้าเก้าจ้ะแม่กดจ่ายเงิน
ได้เลย
หมดไหม
อย่าดิพี่ถ้าพี่หยุดอะทุกอย่างมันจะจบพี่
กูจะหมดเลยโอเค อ่ะอ่ะสรุปยอดมา
เฮ้ย
โอ้
สรุปแล้วเขาสรุปแล้ว
ผมให้อีกสิบวิสิบ
อ่ะเทปห้าสี่สามสอง
เก้า
จ่ายเลยจ่ายเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กดจ่ายเงินได้เลยครับสองขวดสองเก้าเก้าแม่ผ่านวันนี้ไปพรุ่งนี้เจอแน่นอนสามเก้าแปดครับถ้าถูกกว่านี้มาเหยียบหน้าผมเลยครับวันนี้สองขวดครับสองเก้าเก้ากดจ่ายเงินได้เลยกราบเลยนะแม่นะ
ได้เลย ทุกคนนะไม่กดตอนนี้นอนหลับฝันไม่ดีนะต้องกดตอนนี้นะฝันหลับจะได้ฝันดีนะกดนะช่วยพี่เชนนะ
ใช่ เอ อวันนี้ขอบคุณเมตตานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะเข้ามาอุดหนุนกลับไปหมื่นเท่าแสนเท่านะชีวิตนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสินนะทิ้งหนี้ไว้ที่ผมเดี๋ยวผมจะใช้หมดภายในสามปีนะครับ
สาธุ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครัับขอบคุณ
บ
ที่จะนำไปทั้งหมดนะคะ
ครับสุดยอด
เออ
โอ้ย
สามหมื่นออเดอร์สิบล้านบาทค่ะ
โอ้ย โอ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวนี้โอ้ยขอบคุณครับพี่ โอ้ยยินดี โอ้ย
เดี๋ยวจะว่าร้องไห้ร้องไห้
โอ้ย
ยอด
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยสุดยอดพี่เจขอบคุณแม่ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆพ่อๆทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณพี่ๆที่อยู่เชียร์ด้วยนะขอบคุณน้องๆพนักงานด้วยนะครับขอบคุณมากนะ
โอ้ย
ตอน
โอ
สุดยอด
นี้
เคกี่บ้านนะลูกนะ
สุดยอดสุดยอด
สามหมื่นบ้าน
สามหมื่นบ้านสามหมื่นบ้านนะซ้อบอกโรงงานโอนให้เลยนะ พี่ไม่มีตังค์นะ ฝากเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
โอ้ยดีใจด้วย
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ
ดีใจด้วย
ได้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 
สุดยอดอ่ะ
โอ้ โอ้
เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ ตอนที่แกนั่งรออ่ะแกนั่งแบบนี้เลย แกนั่งแบบนี้เลย
บอกเลยเดี๋ยวก็ลอง